ทางบ้านเห็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวพามาดูนี่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เห็นไหมครับเห็นหมึกไหม โอ้ย ลงมาดูน้ำเรือครับมาเจอหมึกพอดีนี่ครับเรือ ครับเรือจอดครับนี่พอดี มองมาเห็นหมึกพอดีครับดูหมึกหอมป๊าดเลย
มาทำไมนะที่ตรงนี้มีลูกค้าเหรอ เขาทำอะไรเขาว่าขนมกุนเชียงเหรอ
ดูหมึก ให้ซีทางบ้านเขาดูหมึกก่อน ว่าทะเลบ้านเราอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนี่ อาทิตย์เดียวเนี่ยอาทิตย์เดียวก็กินกุ้งแล้วเนี่ย
หอมมาละ
นี่ไงหมึกหอมนะ
ตัวเล็กๆก็กินแต่ว่ามันไม่ก่อกุ้ง
นู่นนะเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ยฝูงนี้นะ
มันวิ่งตามไอ้นี่อยู่เมื่อวานเขาเห็นมันมาตกอ่ะวิ่งตามเขาใหญ่เลยอ่ะ
เป็นร้อยแล้วมั้งฝูงนี้ใช่น้อยๆนะ
โอ้ย เฮ้ยมันจับปลาได้เลย
ไล่กินลูกปลา แค่ตรงนี้นู่นน่ะมันขึ้นผิวน้ำเลยมั้งนั่นน่ะพอมันใช่ปะ
อืม
อันนั้นตัวนั้นตัวใหญ่เลยนี่
ตัวใหญ่ด้วยนะกินอ่ะ
แล้วก็พากันมุดน้ำแล้วเหรอที่ใส่รถดำเลยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะตัวใหญ่เข้าไปเกาะปลานั่นน่ะ มันเกาะไปเข้าไปเกาะปลาแล้วน่ะ นี่เนาะธรรมชาติ
แต่ไม่อิ่มก็ขูด
นี่ไงเกาะกันกลุ่มกันอยู่นี่ กินอยู่ท้ายเรือนี่เองอ่ะ ฮ่าฮ่า ครับ ลูกเยอะจริงๆ เข้ามากินลูกปลาเนี่ยมั้งนะฝูงลูกปลาพวกนี้เนาะ
อืม
ไล่ตอนลูกปลา
ตัวใหญ่ไงมันเลยจับได้นะ
ตัวนั้นเกาะอยู่แล้วน่ะ หมึกหอม โตไว้หมึกธรรมชาติปลาเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ยนะ เนาะได้เนาะ เนี่ยดู 4-5 ตัวอยู่ฝั่งนี้หน่อยเดียวเองเนี่ยอยู่ฝั่งนี้เป็นก้อนเลยเป็นร้อยนั่นน่ะ นี่ฝูงปลาตรงนี้ฝูงปลาเนี่ย
เฮ้ยกำลังจะเองเลย
เต็มเลย มาหาอะไรกินปลาปลามันเข้า สะพานข้างเรือ ก็ เอาอะไรให้มันกินอ่ะ ปลาล่ะ ไอโยนปลาลงไปมันน่าจะเข้ามาก่อนเนาะปลาที่เราทำเหยื่อเนาะ
ว่า เกาะยังไงก็เกาะ
ใช่ปะ เยอะมากเลยอ่ะ ฝูงไม่ใช่น้อยๆไล่กินฝูงปลาพวกนี้ ธรรมชาติไอ้ตัวนั้นโยนอะไรมันตกใจแหละขี้ดำนะ
อืม ดำหมดอ่ะ
ฝูงไม่ใช่น้อยๆนะนู่นออกไปนู่น
โอ้โห
หัวเรือนู่นน่ะ เดี๋ยวพอมารวมตัวกันดิเนาะ เยอะมากเลยอ่ะ บรรยากาศทะเลแสมสารครับบรรยากาศเนาะ อันนี้ก็เรือจอดพักผ่อนครับ ดีมาดูน้ำเรือเราเห็นเนาะ โอ้โหเยอะจริงๆ นะครับเดี๋ยวรอให้มันโตเดี๋ยวก็ค่อยมาตกกันครับ